ครับมื้อนี้ครับเฮามาเที่ยวกันที่ สวนอ่าองุ่นที่นาบุญมานะครับ อ่าโดยทีมงานสตูดิโอครับลงพื้นที่ครับมื้อนี้ อ่าบ่าวเสียงดูบ่าวนงครับมาอ่าชมสวนนะครับมื้อนี้ก็มี อ่าคุณแม่เดินทางมาจากไสครับคุณแม่ครับ
บ้านดอนยานางจ้า
ปันดอนยานาง ครับดอน
ตำบลดอนย่านาง
ตำบลดอนยานางพรเจริญครับโอ้คุณแม่เลือกเอาสวยๆเลย
อำเภอพรเจริญ
สวยคือผู้ถือเลยแม่นบ่ค่ะ
ครับ สวยเหมือนคนถือเลย <laughs> โอ้หน่วยใสๆงามๆครับพี่น้องเบิง
นั่นนั่นต้นนั้นนะ เอ อ เดี๋ยวมันก็ลืมต้น
ชมน้ำกันครับ นี่ครับ
พุ่นเอาต้นพุ่นหาจะเอา
นี่ค่ะนี่ค่ะ
องุ่นที่นาบุญมานะครับอ่ามักอันหน่วยใดเลือกเอาเลยครับอ่า
นี่นี่เอาต้นนี้
ตัดได้เลยนะครับ โอ้งามงามใสๆเลย
เออ
เออนี่เอาเลยครับป๊อดเลยโอ้ นี่ครับโชว์น้ำหน่อยครับโอ้นี่ครับ
ค่ะ
สวยงามเด้อคันพี่น้องสนใจนะครับ อยากเข้ามาอ่าเที่ยวที่สวนองุ่นนาบุญมานะครับกะเชิญได้เด้อครับเด้อ
แต่ว่าแซงนี่บ่
ที่บึงกาฬครับตรงข้ามกับศูนย์ ฮอนด้าครับศูนย์เก๋งฮอนด้านะครับกสิมีเส้นทางบอกว่าสนามฟุตบอลนาบุญมานะครับตรงเข้ามาเลยนะครับที่นี่แหละครับนาบุญมานะครับ หมากองุ่นงามๆครับเอาไว้ให้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับชมชิมแล้วก็
ชิมก่อนได้
ครับ ชมชิมแล้วก็ตัด ซื้อได้เลยนะครับ ครับโอ้หน่วยใสๆงามๆเลยซิมเบิ่งก่อนก็ได้ครับคันมันบ่หวานเฮาก็บ่เอา
แล้วค่ะ
ยังยังวันซีมอยู่ครับ
ครับ เออนี่โอ้ใสๆงามๆเลย ครับอ่าเดินทางมา พุ่นละจากหนองเลิงพุ่นละเย็นๆทางพุ่น
พอแล้วบอก
พอละ บ้านที่ว่าสีเขียวน่ะ
อืม อืม
สีเขียวนี่หวาน
ได้กัน
อันนี้เป็นไว้มะละกาครับ
เอามาอีกโลนึงมด
สีเขียว
มาพี่มาพี่
หวาน
โลละสองเด้บนล้นให้อีกบ่ค่ะ โลละสองเนี่ย
หวานหวานหวาน
หวานมันจะไม่หวานอมเปรี้ยวค่ะ
แต่ว่ารถดีก็ตอนนั้น
อืม
หวาน
แต่ว่าอยากอมสักหน่อยเดียว
หน่อยหนึงพอดีแซ่บ
แม่นค่ะ
นะครับไว้มะละกา
เอาแม่ไปวัดเอาแม่
เอาอยู่ตัวใดเพิ่นว่ามันสุกสิตัด สุกบ่ค่ะหั่น
โอ้
อยากเลยมันหล่นเหรอครับ
พวกพวกมันใหญ่มันหนัก โอเคครับ
มัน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 สุกคักเด้นี่เนาะ
ครับ
บัดอันนี้ล่ะสารวัตร
อันนั้นก็ยังยังเด็ดออกครับเลือกเด็ดออก
โจโจรีทุกบ่ครับเนี่ย
หวานค่ะ
อินทผลัมก็พากันไปนะสันไป
นะครับชิมสดๆจากต้นนะครับ คุณแม่บอกว่าหวาน
เดี๋ยวจะพาทีมงานปกครองดอนยะนางมาค่ะ
ครับผมฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ
ค่ะ
นะครับสวน
อันนี้อัน
ผู้ใส่
สด
อันอัน
อีกค่ะ มันสุก
นาดิวัน ตัวนี้นี่ ตัวนี้สุกบ่เนี่ย
ลองชิมมึงพอ
ชิมตัวนี้ว่า
ครับ ถ้าแม่นชิมมึงพบบางอันมันก็สิยังยังบ่เต็มที่
สวยอ่ะ
หมุนทีละ
นำทีมโดยสารวัตรนะคะ สารวัตรตำบลดอนยะนางค่ะ
เปรี้ยวหมดตัวนี้
อันนี้ยังไม่แต่ว่ายังไม่สุกนะครับ
ครับครับ
เปรี้ยว
ยังบ่เต็มที่
เดี๋ยวยังไม่เต็มที่ครับ
ไปหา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 ดู
ครับตั้งหุ่นเหรอครับ
ครับ
นั่นครับ
วันนี้เราจะสิได้ผ้ามู
มันออกมนๆจังสิผมว่ามันน่าสิสุกนะเดี๋ยวผมลองชิมก็ได้
มันต้องใสครับ ที่ใส
แม่นบ่
แต่ว่าอยากมาเบิ่งข้างนี้นะครับ
อันนี้อันนี้มันจะ